บ้านไม้หลังเก่าๆใกล้พัง เป็นที่พักพิงของเด็ก3คนกับยายที่ป่วยติดเตียง เมษาพี่สาวคนโตดูแลยายคำที่ป่วย และน้องสาวฝาแฝดอีก2คน ทุกวันเมษาต้องเก็บผักหาปลาเพื่อขายเอาเงินมาเลี้ยงน้อง อาหารหลักของครอบครัว คือข้าวจากวัดที่เมษาไปรอรับทุกเช้า แม้ตัวเองจะหิวเมษาก็ให้ข้าวน้องกินก่อนเสมอ คืนหนึ่งฝนตกหนัก ยายคำจากไปอย่างสงบในอ้อมแขนของหลาน งานศพเงียบเหงา เด็กหญิงสูญเสียเสาหลักทางใจเพียงคนเดียว เมษาหมดแรงใจไม่ไปวัดไม่ขายของ บ้านเริ่มเงียบเหงา น้องๆหิวและหวาดกลัว เมื่อไม่มีใครดูแลเหมือนก่อน ในใจเธอมีแต่คำถาม ทำไมชีวิตถึงต้องลำบากขนาดนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีผู้หญิงใจดีคนหนึ่งผ่านมา คุณเกษมรับรู้เรื่องราวทั้งหมด แล้วตัดสินใจช่วยเหลือ คุณเกษมรับเด็กทั้งสามไปอยู่ด้วย ให้ชีวิตใหม่เมษา ได้กลับไปเรียนอีกครั้ง แม้ช้ากว่าเพื่อน แต่ไม่ยอมแพ้ น้องๆก็ได้เข้าเรียนอย่างปกติ เพราะมีคนดูแล พวกเขาเริ่มมีชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวังและรอยยิ้ม แม้ชีวิตจะเคยมืดมน แต่แสงอาทิตย์ยามเย็นก็ยังรอทุกคนเสมอ